สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเด็กชายศิลเดชคือสัง และนี่คือช่องเล็กจีจีนะครับก็ที่มาส่ง แต่เป็นภาษาอื่นที่ใช้ในคำอธิบาย เข้าใจครับ ผม จะมา ตอนเขาบอกว่าต้องมหนึ่งเท่านั้น แต่สำหรับผมคิดมาก ทำให้ คิดแบบนี้เลย สถาปัตย์ตอนป สาม ห้อง ผมจะทำบ้านหรูราคาสองล้านบาท ไม่เกินสองล้านบาทหนึ่ง สองล้านหนึ่งบาท ห้องหลังคาอยู่ตรงนี้นะ แล้วส่วนนี่ใช้ ไม้ที่ปลวกไม่กินและน้ำ น้ำที่ไม่รั่ว ล้วนในกว้างสามสิบสองคูณสามสิบสองเพราะว่าเป็นบ้านหรูไงต้องสองล้านบาท ไง มันกว้างเยอะ บ้านหลังก็ใหญ่แต่ รูปภาพที่ผมวาดไม่น่า รูปภาพที่ผมวาดน่าสมเพชเกินไป และนี่คือโรงรถนะ โอ้ย โอเค กระจกมีชั้นหนึ่งกับชั้นสองแล้วก็ชั้นหลังคาห้องใต้ดิน กระจกยี่สิบสองยี่สิบยี่สิบสองบาทบาน แล้ว แล้วกำแพงใช้อิฐเหมือนเดิมแต่ข้างบนไม้ น้ำไม่รั่วแล้วก็ปลวกไม่กิน หรือที่เรียกชัดๆว่าปลวกบอกว่า หมาไม่แดก จะพูดคำว่าอะไรนะ กำแพงใช้อิฐก็ได้ ใช้อย่างอื่นที่มันแข็งแข็ง ป้องกันได้ป้องกันทานถล่ม อย่างของอย่างอื่น ไปที่ควัน ที่ปล่อยควันใช้อิฐเหมือนกันเข้าใจไหม แล้ว ต่อไปก็เป็น ห้องก็เป็นต่อไป นี่ครับ ห้องชั้นหลังคามีเตียง แล้วห้องชั้นสองเนี่ยก็มีเตียงเหมือนกันแต่คนละห้อง และห้องชั้นสาม มีตู้สามชั้นชั้นที่หนึ่งก็คือชั้นนี้ชั้นที่สองก็คือชั้นนั้นชั้นที่สามก็คือตรงนี้ ชั้นที่สองเป็นตรงนี้นะ ตู้เสื้อผ้ามีสามอันแล้วก็มีสามชั้น เหมือนกัน ลืมบอกไปว่ามี หลังบ้านด้วย เนี่ยหลังบ้าน ตรงนี้ มันเล็กแต่ลวดหรูใหญ่ โคมไฟสามัญสามหกเก้า หนึ่งชั้นสาม สองชั้นหก สามชั้นเก้า สามหกเก้า ชั้นสามชั้นเท่ากับเก้าโคมไฟที่อยู่ ตรงนั้น ห้องน้ำ ต่อไปเป็นห้องน้ำ เป็นห้องน้ำที่ ที่หรูหราที่สุดแต่ไม่มีการระบายสี ส่วนบันไดนั้นเป็นห้องน้ำสุดเสริญ ส้วมตรงนั้นนั่งอยู่เนี่ยก็ไปห้องน้ำสุดเสริญได้ มีสิบส้วม แต่ผมวาดแค่สี่เพราะว่ากลัวว่ากว้างแล้วจะไม่พอกับการทำ มีโคมไฟด้วยแต่ไม่ได้วาด แล้วคราวนี้ แล้ว ไม่ได้ดูกระดาษที่เขียนบทไว้แต่คิดมาเอง แล้วก็มีอ่างน้ำอุ่นน้ำเย็นด้วย ปรับเท่าไหร่ก็ได้ศูนย์อง ลบหนึ่งล้านองศา หนึ่งล้านองศาก็ได้ แต่ละเปิดเกิน หนึ่งพัน องศาหรือว่าลบหนึ่งพัน องศาเกินไปเชียวล่ะ ไม่งั้นโลกจะตาย หรืออาจทำให้บ้านก็เย็นก็ได้ บ้านเย็นที่สุด ส่วนก๊อกน้ำนั้นก็เหมือนกับอ่างนั่นเลย แล้วก็มีอ่างจากุซี่ อยู่ตรงห้องน้ำ ไม่มีทางทางนอกบ้าน น่ะ แต่เรามีการตกแต่งสวยๆ แต่ผมไม่ได้วาดมา เปิด เปิดมาก็จะเห็นสามห้องนี้ เอ้ยสี่ห้อง ห้อง ใต้หลัง ใต้ห้อง ตัดคลิปเตอร์ดีไง ตรงนี้กว้าง ยี่สิบถึง ยี่สิบ ถึง กว้าง ยี่สิบ x โอ้ย กว้าง ยี่สิบ x สาม ยี่สิบสาม ยี่สิบ x ยี่สิบสาม ครับ ตู้นั้นมีหลายตู้เลยนับไม่ถ้วน ตู้ที่นับไม่ถ้วนหรอก มีสามเตาที่ไว้ ที่ไว้ย่าง เตอร์กี้หรือว่าไก่งวง ส่วนมีสามเตาที่ไม่ได้ย่าง เตอร์กี้หรือว่าย่าง พวกนั้นหรอกเรามีอุปกรณ์หลายอย่างมากเลยครับท่าน เข้าใจไหม ผิดด้าน มาใช้เมาส์กอหลังนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นส่วนห้องนั่งเล่นนั้น ก็จะมี ที่วางหนังสือสองตู้แต่มีไว้หนังสือเยอะได้ถึง หนึ่งพัน เล่ม มันเป็นหนังสือใหญ่ที่เล็กที่สุด หนังสือที่เก็บ สมุดได้เยอะที่สุดในโลก ห้องนั่งเล่นกว้างใหญ่เพราะว่าต้องเพราะว่าเก็บอันนี้มา เก็บ ตู้หนังสือที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วตรงนี้ก็คือที่นั่งไว้นั่งถึงสิบคนเลย แล้วนี่คือทีวี พูดถึงทีวีแล้วแล้วลืมอะไรไปเนาะ ตักติ๊กตัก โอเคเดี๋ยวค่อยไป แล้วนี่คือ ประแจดอกไม้ มันคือประแจที่แพงที่สุด ประดิษฐ์ไซดินเหนียวผมล้อเล่น ผมล้อเล่นเป็นประแจหนึ่งอัน แต่มันมีซ้อนกว่านี้อีก ใช้ประดับตกแต่งใช้อะไรก็ได้ประดับตกแต่ง อันต่อไปมี ว่าไม่มีแล้วโอเค แล้วนี่คือสวนหลังบ้านสวนหลังบ้านนี้มีสองชั้น ชั้นแรกเป็นชั้นปลูกอะไรก็ได้ชั้นที่สองปลูกอะไรก็ได้เหมือนกัน ดินชั้นสองด้วย แล้วนี้ก็ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินนี้มีคุณสมบัติอย่างไร ไว้เก็บทองเยอะที่สุด เอาอ่านไปแล้วกว้างยี่สิบถึง ยี่สิบสามเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราอธิบายไม่หมด และตรงนี้ก็คือ อ่านแล้ว สมองเป็นอะไรเนี่ยสับสนไปหมด เนี่ย โอเคลืมอะไรไปนิดหน่อย หนอง ห้องนอนมีทีวีอยู่สลับชั้นล่าง ชั้นล่างไว้ผู้ใหญ่ให้ ดูสามทีวีสามชั้น สามเตียงมีสามชั้นเหมือนกัน two three in one three in one โอเค ลืมบอกไปสวนตรงนี้มี มีก็ มีเทม อะไรแล้วที่เป็นฝักบัวไว้หมุน ตรงนั้นน่ะ หมุนสาดสาดสาดเนี่ย เอาจำจำรูปนั้นไม่ได้ไง จำรูปร่างแต่จำชื่อไม่ได้โอเคนะข้ามไปจะมีฝักบัวตรงนั้นไง เอาใหม่ไอ้นั่นน่ะจะมีฝักบัวตรงนั้นในน้ำในฟาร์มไงมีสองชั้น สายแรกอยู่ตรงข้างล่างสายสองอยู่ตรงข้างบน โอเคไปลงต่อไปเลยโซนสองก็คือโรงจอดรถ รถ ก็คือ จอดรถได้ สอง สี่หกเฮลิคอปเตอร์สองคันแต่ได้มากกว่านี้เพราะว่ามันหนากว่าอีก มันหนาเท่ารถบรรทุกเลยสามารถเก็บได้หก เฮลิคอปเตอร์ เพราะฉะนั้นมันสามารถเก็บรถบรรทุกสอง สี่หกหกคันได้เลย แล้วเฮลิคอป เตอร์เนี่ยก็ได้เก็บเก็บ เก็บได้เป็นหกคัน ก็ ก็แสดงว่ารถเนี่ยรถเล็กหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยเก็บได้หลายคันมาก รถเล็กหกส่วนมอเตอร์ไซค์ได้หลายมากเลยเพราะมอเตอร์ไซค์มันเล็กหรือจักรยานที่ไปอยู่ขึ้นข้างบนเนี่ยก็ยังวาง ได้เยอะกว่ามอเตอร์ไซค์ ไม่รู้สิ ก็วางได้เท่ากันนี่แหละไม่บอกจำนวนหรอก ไปวางเอาเอง ตอน ตอนปีหน้าเนี่ยผมหวังว่าจะได้ไป รายการสามสิบเอ็ดช่องนั้นไงเก่งจริงจริงค่าเทอมเลื่อน สถาปัตย์บ้านรวยบ้านคนรวย นี่คือบ้านคนรวยทั้งหมดนะครับ ส่วนตอนนั้นก็มีความ ความสับสนไปนิดหน่อย ความสับสน แม้กระทั่งภาพก็ยังดูออกเลยความสับสนไปหมด สับสนโอเค ขอบคุณนะครับที่มาดูวิดีโอนี้คุณจะชอบหรือ ชอบหรือไม่ก็เถอะกดไลค์ถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบเลย ก็ไม่ต้องกดไลค์กด subscribe ครับ โอเคครับบ๊ายบาย